เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะ พลังและกำลังใจให้เขาปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่
ค่ะฟังก่อนฟังจนกว่าเขาจะระบายในส่วนของปัญหาออกมาทั้งหมดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรบ้าง
ก่อน พูดความในใจหมดแล้ว
มี
ส่วนมากแล้วเราต้องฟังรับฟังลูกค้าก่อนเลยค่ะ
จะเป็นเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้นะคะเข้าใจเข้าถึง
อืม
เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้
ใช่ค่ะ
คุ้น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 ๆเนาะ
<laughs>
โอเคครับ
ค่ะ
ชอบที่เราทำงานแบบนี้แล้วก็เลยให้รางวัลมาต้องขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบุษกรรับสายยินดีให้บริการค่ะ
น้องจอยทำอะไรอยู่ครับ
เปล่าพี่กอฟก็คือแค่อยากเอาเป็น call center ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากเป็น
ใช
อื่
แล้วพี่กอฟรู้เปล่าว่าที่
ม
NT Contact Center เขามีโครงการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพนักงานด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
ทำต่อเนื่องมาตั้งหลายปีแล้วด้วย
แล้วได้ยังไงได้เงินได้รางวัล
ใช่ก็คือโครงการเนี้ยจะได้ตำแหน่งเหมือนกับประกวดอ่ะอ๋อแล้วก็มีเงินรางวัลให้ด้วยพี่กอฟ
อ๋อมีตำแหน่ง
ถูกต้องซึ่งโครงการนี้นะเขามีรางวัลด้วยกัน6ประเภทจ้าอยากรู้ไหมมีอะไรบ้าง
จัดมา
จัดไปก็คือ1เนี่ยประเภทที่1ก็คือ Call Answer Challenge ประเภทที่2ก็คือ Best Supervisor Voice ใช้เสียงใช้เสียงอันดับที่ 3ก็คือ
อืม
Best Supervisor Non Voice อันนี้ไม่ใช้เสียงจ้ะ
โอ้โหแปลให้ด้วยอืม
ประเภทที่4ก็คือ Best Assist นะคะประเภทที่5คือ Genius Agent และประเภทที่6 Smart Agent ค่ะ
หกรางวัล
ถูกต้องมี6ประเภทด้วยกัน
โอ้โหอย่างนี้พนักงาน call center นี่เขาก็ต้องมีแรงจูงใจนะ
ถูกต้อง
ว่าต้องการได้รางวัลพวกนี้
อ๋อคือแบบถ้าทำคะแนนเข้าเกณฑ์อย่างเงี้ยก็ได้รับรางวัลไปเลย
โอ้โหดีอะ
ซึ่งก็จะมีทั้งแบบทำคะแนนเข้าเกณฑ์มีทั้งการโหวตด้วยนะพี่
โอ้ดีเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งวันนี้อะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาในรายการเราด้วยนะในช่วงรายการ NT The Idol อ๋อวันนี้เราเชิญพี่ๆจาก call center จาก NT Contact Center มาเลย
โอ้โหอยากเจอแล้วเนี่ยนะ
อ่าได้เลยจ้ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปพบพี่ๆตัวแทนจาก NT Contact Center กันเลยจ้า
ไป ช่วง NT The Idol ของเราวันนี้นะครับขอต้อนรับพี่พระนิดาศรีวงศ์จันยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ช่วยเล่าที่มาที่ไปของ <coughs> โครงการ motivation Building Plan สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โครงการนี้นะคะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราตระหนักว่าการให้บริการ Contact Center นั้นน่ะนะคะ พนักงาน Call Center เนี่ยคือส่วนสำคัญที่สุดนะคะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการให้บริการลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าที่โทรเข้ามาหา Call Center เนี่ยค่ะ มักจะมีปัญหานะคะแล้วก็คาดหวังว่าเราอะจะแก้ปัญหาให้เขาได้ทุกเรื่องและทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเกิดความกดดันให้กับ พนักงาน call center เป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะ พลังและกำลังใจให้เขาปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ให้บริการที่มีคุณภาพน่าประทับใจเกินกว่าความคาดหมายของลูกค้านะคะ เราก็ได้มีการปรึกษาหารือกับ BU นะคะ จึงเกิดเป็นโครงการ motivation Building Plan ขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน call center นะคะ ซึ่งเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากBU ที่ให้บริการ NT ของเรา 3 กลุ่มบริการด้วยกันนะคะ
อืม
ซึ่งได้แก่กลุ่มบริการ Mind นะคะ บริการ NT Broadband และกลุ่มบริการ Datacom ค่ะ
ค่ะแล้วก็โครงการเนี้ยค่ะเริ่มต้นขึ้นมาค่ะตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วก็มีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โครงการ motivation Building Plan นะคะ เริ่มดำเนินการมา 2552 มาแล้วนะคะ
อืม
ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะทำต่อเนื่องทุกปี
พนักงานที่ได้รางวัลนี้ไปก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ภริดามากๆเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโครงการmotivation building plan นะคะก็วันนี้ค่ะเราฟังข้อมูลโครงการไปแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเรามาฟังความรู้สึกของคนที่ได้รับรางวัลกันบ้างดีกว่าค่ะและนี่คือชมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัล motivation building plan ค่ะก็เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะพรพันธ์คำเครือกุ้งนะคะ Supervisor ค่ะรางวัล The Best ครั้งที่ 1 ปี 2566 ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะกิตปณีฉิมแก้วป้องนะคะ เป็นเอเจนต์รางวัล The Best Assist ครั้งที่ 1 ปี 2566 ค่ะ
ค่ะก็ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยช่วยแชร์ความรู้สึกได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะขอบคุณสำหรับความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อมั่นที่มอบรางวัลนี้ให้นะคะ
ค่ะ
คุณป้องค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะรู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็พี่ๆทุกคนคงมองเห็นว่าในความสามารถของเราอะค่ะคงชอบที่เราทำงานแบบนี้แล้วก็เลยให้รางวัลมาต้องขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ด้วยนะคะ
อืมดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยค่
ใช่ ค่ะ
ค
ะ
ก็ถ้าอยากจะให้แชร์วิธีการทำงานได้ไหมครับว่าวิธีการทำงานเราทำยังไงถึงได้รางวัลนี้มาอะไรอย่างเงี้ยวิธีแชร์ให้ทางเพื่อนๆได้ฟัง
่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นแนวคิดของกุ้งเองก็จะเป็นเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้นะคะเข้าใจเข้าถึง
อืม
เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้
ใช่ค่ะ
คุ้นคุ้นคุ้นๆเนาะ
<laughs>
โอเคครับ
ค่ะถ้าเป็นเข้าใจเข้าถึงก็อย่างแรกเลยองค์กรนะคะเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมนโยบาย
อืม
ข้อจำกัดขีดความสามารถขององค์กรก่อนนะคะ
อืมครับ
ถึงจะปฏิบัติงานในสายงานให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เข้าใจเข้าถึงที่2ก็จะเป็นสินค้าและบริการตัวเองมีโอกาสได้ใช้สินค้าและบริการจริงทำให้เห็น
อืม
อืม
จุดดีจุดด้อยไปพร้อมๆกับผู้ใช้บริการเลยนะคะแล้วก็
จากประสบการณ์จริง
คือใช้จริง
ใช่ค่ะใช้จริงใช้
อืม
ก่อนที่จะไปบอกคนอื่นเนี่ย
จริง ใช่
เราต้องใช้เองก่อน
ใช
ถูกต้องใช่ค่ะ
อื่มนี่เป็นแนวคิดที่ดีมากครับ
ค่ะ แล้วก็เข้าใจเข้าถึงที่2ก็จะเป็นในส่วนของผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้านะคะจะให้บริการอย่างเสมอภาคเท่าเทียมไม่แบ่งแยก นะคะให้บริการด้วยความเป็นมิตรนะคะแล้วก็เข้าใจเข้าถึงสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนร่วมงานนะคะ
อืม
อืม
หัวหน้างานผู้ปฏิบัติงานระดับเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะจะเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าคุยเล่นนะคะก็จะคุยเล่นจริงๆแต่ว่าถ้าอยู่ในการปฏิบัติงานก็จะอยู่ในโหมดจริงจัง
อืม
ค่ะ
อืมปรับโหมดได้
ใช่ค่ะ
อืม
ยืดหยุ่นอ
ค่ะ
คือได้ทั้งสอง
า
ใช่
โหมด
ใช
ใช่ค่ะก็เ
่
อืมก็คือเป็นการปรับตัวเป็นการปรับตัวได้นะครับ
ข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณป้องค่ะเป็นยังไงบ้างคะแชร์วิธีการทำงานให้เราฟังนิดหนึ่ง
ได้ค่ะของหนูก็จะทำงานด้วยความใจดีอะค่ะไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ไม่กดดันตัวเองไม่กดดันเพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็เวลาลูกค้าโทรเข้ามาค่ะเราก็จะรับฟังปัญหาลูกค้าให้เหมือนกับเป็นปัญหาของเรา มันจะทำให้เรามองปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดเราจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ตัวเองได้แล้วก็เพื่อนร่วมงานได้
คือนี่
ค่ะ
อืม
ต้องมีเทคนิคการทำให้ใจเย็นนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า call center นี่คือต้อง
ใช่
รับบทหนัก
แรงกดดันใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอสอบถามอะไรเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เวลาเจอลูกค้าแปลกๆเงี้ย
ค่ะ
เราแก้ปัญหายังไงคะอย่างเช่นแบบโทรมาวีนเลย
อืม มีมี มีไหมเคสแปลก
ไม่ฟังเราเลยอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
ๆสักหนึ่งเคส
ค่ะมีเทคนิคไหมในการรับมืออะค่ะ
<chuckles>
ก็อันดับแรกเลยรับฟังก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาแล้วก็วีนเลยอะค่ะส่วนใหญ่เขาต้องการคนรับฟัง
อืม อ๋อ
นะคะงดพูดแทรกอันเนี้ยสำคัญมากเพราะ
วีนกลับไม่ได้ใช่ไหม
ห้ามพูดตอบกลับอะไรฟังเขาก่อน
ใช่ค่ะฟังก่อนฟังจนกว่าเขาจะระบายในส่วนของปัญหาออกมาทั้งหมดเพราะ
<chuckles>
พูด
ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรบ้าง
พูดความในใจหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะแล้วค่อยๆลำดับขั้นตอนแล้วก็ประเด็นที่ลูกค้าต้องการ
ใช่
อืม
ค่ะ
อย่าวีนกลับอย่าวีนกลับเด็ดขาด
รับฟังก่อน ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าถ้าจอยนี่อาจจะเผลอได้ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ฝึกมานะ
ไม่ไม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่กอ
นะ
ค่
ฟ
อ๋อโอเค
ะ
เออใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเทคนิคของพี่มี
ก็
ส่วนมากแล้วเราต้องฟังรับฟังลูกค้าก่อนเลยค่ะ
เหมือนกันเนาะ
อ๋อเทคนิค
ใช่
ค่ะ
เดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เทคนิคเดียวกัน
สรุปคือฟัง
ค่ะต้องฟังก่อน
ใช่แล้วฟังก่อน
ฟังปัญหา
จนกว่า เขาจะพูดจบใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราค่อยถามเขาว่าต้องการอะไรคะ
อ่า
ค่ะเราก็จะเริ่มจับประเด็นในสิ่งที่
โอ้
ใช่
เขา
ต้องการได้
พูดมาใช่ใช่ค่ะ
งั้นเทคนิคเนี้ยทุกคนต้องเอาไปใช้ก็คือฟัง
รับฟังใช่
ค่ะ
ฟังอย่าง
ค่ะ
ใช่รับฟัง
อืม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะตัวแทนผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะจากโครงการ motivation Buding Plan นะคะที่สละเวลามาแชร์เทคนิคนะคะการทำงานแล้วก็ข้อคิดดีๆให้เราได้รับฟังกันนะคะวันนี้อยากจะฝากอะไรบ้าง
ค่ะก็ ทุกส่วนในองค์กรนะคะจะประสบความสำเร็จได้ ต้องมีการมีทีมเวิร์กที่ดีนะคะการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนในทีมอะค่ะแล้วมาปรับปรุงพัฒนานะคะหาวิธีการแก้ไขก็จะทำให้งานบรรลุเป้าหมายไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม
ค่ะคุณป้องค่ะ
เชิญพี่ครับ
หนูขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนในองค์กรนะคะให้เปิดใจรับฟัง ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกค้า
อืม
ทำงานอย่างใจเย็นแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรที่คิดว่า ป้องพอจะช่วยได้อะค่ะให้ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 1888 NT Contact Center ยินดีช่วยบริการนะคะ
อื ม
สำหรับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีๆจากผู้ที่รับรางวัล
ค่ะ
มาแชร์ให้พวกเราฟังนะครับก็
ค่ะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว NT ทุกคนนะครับที่รับชมรายการ NT Cafe กันจนถึงตอนนี้ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับชมรายการ NT Cafe ได้ทุกวันศุกร์ที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ ได้จาก 4 ช่องทางนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มปิด NT Family ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม คลิกลิงก์ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะจ๊ะ หรือจะเป็น NT Intranet ค่ะ หรือ Line @ntfamily ไปที่ Rich Menu และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ YouTube Channel ค่ะ ที่ช่อง NT Cafe ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย